หนุ่ม กรรชัย เผยถูกพระทัก หลังปวดหลัง2 เดือน ก่อนทำตามยิ่งประหลาดใจ เรียกว่าเป็นเรื่องแปลกที่เจอมากับตัวเอง เมื่อหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย เผยเรื่องไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ กับเหตุการณ์ที่ตนปวดคอทรมานอยู่2 เดือน ก่อนถูกทักให้ขอขมากรรมจุดธูป 26 ดอก หลังจากที่ทำก็หาย โดยพระที่ทักก็ได้เผยเหตุผลที่รู้แล้วเข้าใจได้เลย ที่หนุ่มเล่าผ่านรายการสามแซ่บบอกว่า เป็นเหตุการณ์ล่าสุดเลย คือประมาณช่วง2 เดือนก่อนที่ผ่านมา พี่มีอาการปวดคอแบบทรมาน ต้องกินยาตลอดเวลา ไปหาหมอ5โรงพยาบาลเกี่ยวกับคอโดยตรงเลย หมอตรวจก็ไม่เจอ ปวดจนหาวไอจามไม่ได้ ทรมานมากจริงๆ เป็นอยู่2 เดือน ปวดอยู่ทุกวัน จนกระทั่งมีคนหนึ่งบอกว่าให้พี่ลองทำตามที่เขาบอก คือมีพระรูปหนึ่งเขาฝากมาบอกว่า พี่จะต้องจุดธูป 26 ดอก ปักกับพื้น ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรและคำสาปแช่ง พี่ไม่เชื่อก็เลยไม่ทำ ก็ยังปวดอยู่ จนวันหนึ่งลองทำดู ไหว้ตอน 6:30 คือต้องขอขมาเจ้ากรรมนายเวรของคนที่คุณไปสัมภาษณ์ วันรุ่งขึ้นตื่นมายังปวดอยู่ ก็คิดว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ตกเย็นวันนั้นยาหมดฤทธิ์ ก็รู้สึกว่าปวดน้อยลง ไม่ได้กินยาต่อ ตื่นมาอีกวันด้วยความเคยชินจะกินยา ก็รู้สึกว่าเอ้า ไม่ปวด ก็เลยทำทุกอย่างที่มันจะปวด ก็ตกใจเป็นไปได้ไง ไม่อยากจะเชื่อ สุดท้ายก็เลยขอนัดพบพระรูปนั้นหลังจากหายปวดไปแล้ว10 วันไปกราบท่าน ท่านบอกว่าที่ให้จุดธูปไหว้ไม่มีอะไรหรอก แค่รู้สึกว่าตัวโยมต้องเจอคนหมู่มาก เวลาไปสัมภาษณ์ใครก็ตาม เช่น คู่กรณี2คนมาคุยกัน ก็ต้องมีคนนึงเสียประโยชน์ เขาก็มีคำสาปแช่งโยม อีกกรณีหนึ่งคือ เราไปยุ่งเรื่องของเขา เจ้ากรรมนายเวรของเขาอาจไม่พอใจโยมก็ได้ เหมือนโยมไปติดบ่วงกรรม อาตมาก็เลยอยากให้ขอขมากรรมคำสาปแช่งเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่น ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ปวดอีกเลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ